พิธีกรรมในภาคเช้านะครับเวลา 9:30 น.ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรม ก่อนที่ทุกท่านจะได้พร้อมใจการกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีท่านประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัสกัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัว พิธีถวายกองบุญซูม ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โอ๊กแลนด์กัลยาณมิตรมานิตกัลยาณมิตรนุสราพิลึกและครอบครัว พิธีกล่าวคำถวายกีฬานเภสัชริยารักษาโรคนะครับ ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัสกัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัว กัลยาณมิตรดาวันกัลยาณมิตรทวีศักดิ์กัลยาณมิตรอเล็กซ์วงแหวนแก้ว จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับ ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัสกัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัว กัลยาณมิตรปิยวันกัลยาณมิตรเคนเนสมาลิน พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านประธานและสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญกันทุกท่านครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญจากทางวัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ